ผมมีท่าไม้ตายอยู่ท่าหนึ่งเป็นจุดซื้อที่แพ้ยากแล้วก็ใช้ได้บ่อย ผมใช้เป็นประจำ จุดซื้อรูปแบบนี้เรียกกันเข้าใจง่ายๆว่า Buy on dip สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeddyTrader ครับ วันนี้ผมมาแนะนำจุดซื้อรูปแบบหนึ่งนะครับที่ผมใช้บ่อย แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำแต่อย่างใด เป็นไปเพื่อกรณีศึกษานำไปต่อยอดเพื่อเอาไปเรียนรู้กันต่อนะครับ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับจุดซื้อแบบนี้นะครับ เราก็เข้าใจกันง่ายๆนะว่าคือ Buy on dip ซึ่งจุดซื้อลักษณะนี้นะจะเป็นการซื้อเมื่อมีการย่อตัว ยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นตรงนี้ก็ใช่ครับย่อตัว นี่ก็ย่อตัว นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ ข้างบนนี้ก็ใช่ คือเราก็จะซื้อเมื่อราคาเนี่ยมีการย่อ มีการพักตัว ราคาไม่ได้ขึ้นแรง ไม่ได้ขึ้นหวือหวา รูปแบบจุดซื้อนี้ครับเป็นจุดซื้อที่มีความเสี่ยงต่ำแต่ยังไงยังไงแล้วนะครับ การเทรดทุกครั้งมันมีความเสี่ยงอยู่ดีนะครับ เราก็ต้องมาบริหารจัดการความเสี่ยง จุดซื้อรูปแบบนี้ก็บริหารจัดการได้ง่าย เพราะว่าตอนที่เราเข้าซื้อเนี่ยราคามันนิ่งทำให้เรื่องของจิตวิทยา เรื่องของความโลภความกลัวเนี่ยอาจจะมีเข้ามาไม่เยอะ ไม่เหมือนกับ breakout breakout เนี่ยคือซื้อปุ๊บเราก็หวังให้มันขึ้นไปเลยใช่ไหมครับ ขึ้นแบบปูดปาดปูดปาด แต่พอเวลาลงเนี่ยเราอาจจะใจเสียได้ แต่พอราคามันนิ่งๆครับ เวลาที่มันมีการย่อลงมา เราก็มีเวลาในการคีย์ขาย มีเวลาในการตัดขาดทุน โดยที่เราอาจจะมีความลังเลน้อยลงหน่อยหนึ่ง ซึ่งการซื้อรูปแบบนี้นะครับ เราจะให้ความสำคัญกับจุดยอมแพ้ หรือว่าจุดตัดขาดทุนก่อนเสมอนะครับ เหมือนเราต้องประเมินก่อนนะครับว่าเรายอมรับความเสี่ยงได้ไหม ถ้าเราจะเข้าซื้อตรงนี้ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ สมมุตินะ เราเนี่ยมีการ buy on dip ใช่ไหมครับ เราจะซื้อบริเวณตรงนี้ ตรงเส้นสีขาวเนี่ยนะครับ แล้วทีนี้ครับ เราลองคำนวณลงไปครับว่าถ้าเรา stop loss สมมุติว่าผม stop ที่ low นี่เลย ประมาณช่วงตรงนี้นะครับ ระยะจาก 1.91 ตรงนี้อาจจะขยายให้มันชัดๆนิดนึงนะครับ จาก 1.91.78 ลงมาจนถึง 191.61 เราลองคำนวณครับว่าระยะตรงนี้ครับ ถ้าเราต้องขาดทุน เราจะขาดทุนด้วยจำนวนเงินเท่าไหร่ และจำนวนเงินตรงนี้เรายอมรับได้ไหม อันนี้คือการประเมินความเสี่ยงนะว่า ถ้าเราต้อง stop loss เราจะเสียเท่าไหร่ และเงินที่เสียนี้เรายอมรับได้ไหม สมมุติว่าเงินตรงนี้เมื่อคิดแล้วนะ สมมติเป็นสัก 20 เหรียญ เราคิดว่ามันเยอะไป เรายอมรับไม่ได้ วิธีการง่ายมากครับ เราก็ขยับ stop loss ของเราเนี่ยเข้ามาใกล้อีก ทีนี้เรา stop loss ได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับจำนวนเงินที่เราจะเสียก็น้อยลงไป แต่ว่าข้อเสียก็คือว่า มันมีโอกาสที่จะเหวี่ยงหรือว่าสะบัดลงมาโดน stop loss ของเราได้ง่าย หรือว่าอีกวิธีหนึ่งครับ สมมุติว่าเราเอา stop loss เนี่ยไว้จุดที่มันบริเวณเดิม เราลดจำนวนเงินของเราลงไปครับ ลดจำนวนหลอตจำนวนไซส์ที่เราจะเข้าเทรดลงไป เพื่อให้ระยะการ stop loss ตรงนี้เรายังยอมรับได้อยู่ ก็จะมีอยู่ 2 ทางออกนะว่า เราจะเลื่อน stop loss ขึ้นไปใกล้ๆราคาซื้อของเรา หรือว่า เราจะลดจำนวนเงิน ลดขนาดของไซส์ที่เราจะเข้าเทรดลงมาให้เล็กลงมา มีอยู่2ทางเลือกประมาณนี้ อันนี้ก็คือว่าเมื่อเรายอมรับความเสี่ยงได้ เราก็มาหาจุดซื้อกันครับ คือจุดซื้ออย่างที่บอกไปในช่วงต้นนะครับว่าจุดซื้อของ Buy on dip เนี่ยจะมีลักษณะซื้อเมื่อราคามีการย่อพักตัว keyword ของมันอยู่ตรงนี้ครับก็คือว่าพักตัวหลังจากซึมซับแรงขาย ยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเคลียร์เส้นก่อนนะครับ อย่างเช่นบริเวณตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมขีดให้ดูนะว่าราคานะครับ เห็นไหมว่ามีการพุ่งขึ้นมา แท่งเขียว 2 แท่งยาวๆตรงเนี้ย พอราคามีการพุ่งขึ้นครับ ราคาจะมีการพักตัวตรงนี้ การพักตัวตรงนี้แหละครับ เขาเรียกว่าเป็นการซึมซับแรงขาย เพราะเวลาที่หุ้นมันขึ้นหรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรมันขึ้นกันแล้วแต่นะครับ มันจะมีทั้งคนที่อยากซื้อแล้วก็อยากขาย ทีนี้ครับ คนที่อยากซื้อเนี่ย เขาแสดงพลังออกมาแล้วตรงเนี้ยว่าโอเค เขาอยากซื้อแล้วเขาก็ซื้อ ซื้อจนราคาเนี่ยมันขึ้นไป ไม่ว่าจะรายเล็กรายใหญ่รายย่อยแล้วก็แล้วแต่ คือซื้อจนราคาขึ้นมาขนาดนี้ ที่เหลือครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดชี้วัดตรงที่ว่า อ่ะ มีใครจะขายไหม แล้วขายราคาลงหรือเปล่า เมื่อราคาไม่ลงก็จะเข้าหน้าเทรด Buy on dip ครับ ซึมซับแรงขาย คือคนขายเนี่ยเอาละมันมีทุกที่มีจริง แต่ว่าแรงขายตรงเนี้ยยังน้อยเมื่อเทียบกับแรงซื้อที่มีการผลักดันราคาขึ้นมา และแรงขายที่ผมวงตรงนี้ครับ ก็ขายแค่นิดหน่อย ขายไม่ได้มีนัยสำคัญอะไร เพราะว่าราคาหุ้นนะครับขึ้นจากข้างล่างนะครับขึ้น แล้วก็มีการย่อ ซึ่งการย่อตรงนี้ก็ถือว่าย่อไม่เยอะ ถ้าข้างล่างนับเป็นเลข0แล้วหัวนี้นับเป็นเลข100อย่างเงี้ยครับ ถือว่าการย่อตรงนี้มันย่อไม่ถึงครึ่งเอง ถือว่าย่อน้อย แบบนี้ก็แสดงว่ามีแรงซื้อที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง แรงขายมีน้อย จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดพิจารณาในการซื้อได้ อันนี้จุดถัดมาครับ ตรงนี้คือการขึ้นใช่ไหมครับ พักตัว แล้วก็มีการขึ้นใหม่ การขึ้นใหม่ชุดตรงนี้ก็ใช้แนวคิดคล้ายๆเดิมเลยครับ ตรงที่ว่า ราคามีการขึ้น และตรงนี้คือการซึมซับแรงขาย ตรงนี้ขึ้น ตรงนี้คือการซึมซับแรงขาย ไอเดียมันจะประมาณนี้นะครับ จุดสังเกตถัดมาครับ ก่อนที่เราจะเข้าซื้อเนี่ย มันจะต้องมีการเลือกนิดนึงเนาะไม่ใช่ว่ามีแรงซื้อเข้ามา เรารอมันพักตัวแล้วเราก็ซื้อตามเลย มันก็ไม่ใช่ วิธีในการเลือกครับ ผมแนะนำอย่างนี้ ก็คือข้อแรก พยายามเลือกลักษณะกราฟที่เป็นขาขึ้น ถ้าเราจะเล่นฝั่งขึ้น อย่างเช่นตรงนี้ เห็นไหมครับว่ากราฟโดยรวมเนี่ยมันเป็นแนวโน้มขาขึ้น ลักษณะแนวโน้มเนี่ยก็ให้เราดูจากช่วงเวลาที่เราต้องการเทรดนะครับ สมมุติว่าอันนี้ตัวอย่างเนี่ยผมใช้เป็น time frame 1 นาทีนะครับ ก็คือ 1 แท่งเทียนนะใช้เวลาสร้าง 1 นาที เพราะว่านี้ผมเป็นการเทรดสั้นๆเนาะ ใช้การ day trade ซื้อไวขายไว ผมก็เลยใช้ time frame 1 มายกตัวอย่างให้ดู และเมื่อ time frame 1 นาทีครับ ยังเป็นแนวโน้มที่แข็งแกร่งเป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบนี้ เมื่อมีการย่อมีการพักตัวของราคาเนี่ย ผมก็สนใจที่จะเข้าซื้อว่ามันมีความน่าสนใจว่าย่อเพื่อไปต่อ เพราะว่าแนวโน้มรวมเป็นขาขึ้น นะครับการขึ้นย่อเพื่อไปต่อ ย่อเพื่อไปต่อ ย่อแล้วก็เพื่อไปต่อ คือจะเป็นทิศทางที่เป็นแนวบวกมากกว่าลบนั่นเอง ซึ่งก็ต้องบอกอีกครั้งนะว่าตัวอย่างในคลิปนี้เป็นกรณีศึกษาเนาะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดมาแล้วในอดีต สิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าเราจะนำไปปรับใช้ในอนาคตนะครับ ก็ต้องเลือกที่ หุ้นเนี่ยครับ มันเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนจะยิ่งง่าย หรือว่าเป็นแนวโน้มของขาขึ้นนะครับ ข้อถัดมาก็คือว่า ราคาเนี่ยมีการพักตัวได้ หลังจากที่ซึมซับแรงขายมาแล้วระยะหนึ่ง ซึ่งระยะหนึ่งเนี่ยถ้ามองเป็นแท่งเทียนอ่ะผมว่า 3-4 แท่งเทียนอ่ะกำลังดีนะ หลังจากสมมุติว่าเนี่ยขึ้นมา 3 แท่ง พัก 3 แท่งเทียน 5 แท่งเทียนอ่ะก็กำลังดี แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีการพักตัวนานๆเกินไปนะครับ มันจะเป็นลักษณะประมาณตรงนี้ครับ อันนี้คือขึ้นมาอย่างยาวนานใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการพักตัวนะครับ ขึ้นก็ขึ้นไม่ชัดเจน ลงก็ยังไม่ใช่ แต่ว่าในการพักตัวตรงนี้ก็ใช้เวลาการพักตัวที่ค่อนข้างนาน น่าจะ 10-20 แท่งเทียนเลย แบบนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงที่ว่าทำไมใจดีพักตัวนานเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ข้อพิจารณาข้อหนึ่งตรงที่ว่า ซื้อทุกครั้งต้องมี stop loss และ stop loss ต้องวางแผนก่อนเข้าซื้อเสมอ วางแผนการเทรดช่วยได้นะครับ ทั้ง เราจะซื้อตรงไหน เราจะขายทำกำไรตรงไหน จะขายตัดขาดทุนตรงไหน และนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของท่าไม้ตายจุดซื้อที่แพ้ยาก ถ้าเรามีการวางแผนการเทรด คลิปวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ รวมถึงกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆของช่อง PeddyTrader ไว้ด้วยนะครับ ส่วนใครต้องการใช้บัญชีทดลอง ทดลองเทรดโดยปราศจากความเสี่ยง ใช้กราฟฟรีๆ สามารถคลิกลิงก์ดูรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้ สำหรับตอนนี้ช่อง PeddyTrader ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ